เจริญพรญาติโยมติดตามช่อง YouTube นี่มะปรางพันธุ์มะยงชิด หลวงพ่อครูบาเฉลาปลูกเอาไว้นะตอนที่ท่านยังอยู่ กิ่งเป็นพันนะเนี่ยโยมปลูกไม่กี่ปีหรอกน้ำไม่ได้ลด ไฟไม่ได้ติดปุ๋ยไม่ได้ใส่นี่คือธรรมชาติแต่ลูกจะไม่ใหญ่เท่าไข่ แต่มะปรางสวนแท้ไม่เคยฉีดยาเดี๋ยววันนี้จะมา ไม่ได้ขายจะสอยไปฝาก นายกชะลอยอดจันทร์นะผู้พิการทางสายตานายกสมาคม คนตาบอดจังหวัดพิจิตร นะจะสอยไปฝาก เพราะว่า มีหลายต้นโยมเยอะแบ่งปันผู้พิการทางสายตานะเดี๋ยวสอย ไปฝากอันนี้มีนี่ต้นนี้ใบจะเยอะหน่อย เพราะว่าเราไม่ได้มาดูแลมัน ปลูกไว้ก็เอาไว้กินนะไม่ต้องซื้อนะ ตามนั้นนะโยมลูก แดงๆอยู่เดี๋ยวก็มีต้นตรงนู้นอีก 2-3 ต้น เดี๋ยวพาไปดู นะโยม ดู โยมมะปรางแต่ต้นมันจะสูงไปเพราะว่าเราไม่ได้แต่งกิ่งมันปล่อยมันตามธรรมชาติ เห็นไหมโยมลูกมะปราง นู้นนี่ก็อีกต้นนึง นู่นแล้วก็มีต้นนู้นสูงๆมันจะมองเห็นเลยยอดกล้วยไปไกลๆน่ะเดี๋ยวไปดูใกล้ๆเดี๋ยวสอยไปฝากคนตาบอดแล้วกล่องก่อนโยม โอ้ โอ้ เดี๋ยวขอสอยมะปรางไปฝากคนตาบอดหน่อยนะ ทำบุญมาวันนี้ มันลูกมันเต็มต้นเดี๋ยวสอยไปฝากคนตาบอดหน่อย
เดี๋ยวก็แดงร่วมทั้งหมด จะสวยรวมทั้งหมด
มันไปฝากเขาซะหน่อย ของเราไม่ได้ฉีดยาไม่ได้อะไรปล่อยธรรมชาติเลย นี่มองจากมุมเนี้ยแดง มีไม่กี่ต้นนะ มีต้นนู้นลูกใหญ่กว่าเขาในข้างโรงรถกันนะ ลูกใหญ่มันโดนน้ำมั้งเนาะ ปู่เดินไปไหนมา นี่ ลูกสวยๆนะนี่ ลูกสวยๆ นี่ เอาลูกสูงลงก่อน เวลาเนี่ยเวลาเขานั่นกัน ตัดกิ่งให้มันแตก เห็นปะ เดี๋ยวยังเขียวอยู่เลย ไม่ได้กินได้ มันจะกิน
พอจะได้กินก็ สุก
พอดี ไม่เปรี้ยวนะ มายงชิดใช่ไหม
อะไรก็ไม่รู้แต่ก็ปลูกก็ไม่เคยเห็นลูกมันสักทีอ่ะ
เพิ่งออกปีนี้
มันเพิ่งมีเนี่ยไม่เคยมีสักที
ต้นมันสูงเลย นี่มันจัมโบ้อะ โอ้บนนะมันนั่นเยอะ
เอาหนึ่งมาก็ได้ไปทั้งหมดก็
โอ้ต้องกระไดกระลอกถึงไอ้ตะกร้อก็ถึง ไปฝากคนตาบอดเขา เมื่อเช้าไปทำบุญเปิดศูนย์เข้ามาเขาก็ ซื้อมาเลี้ยงพระอ่ะ โตเดี๋ยวแม่พ้นมาก็มาถอยไปเนี่ย
หมาปะก็ไม่
ไปบอกให้เขารีบ มาทำนั่นน่ะ เดี๋ยวติดงานวัดงานนู่นอีกหลายอย่างเดี๋ยวพี่ไม่ไหว โอ้ย ก็
แล้ว
หายไปนะ ต้นบางต้นก็ไม่ต้องใช้ ตะกร้ออะไรโยมแต่ที่ใช้ตะกร้อมันสูงเหมือนมันกลายพันธุ์ แต่อร่อยแน่นอน รับประกัน ถ่ายรูปไว้มั่งเด้อเอาไว้ไปทำหน้าปก ใช่ บางลูกก็ยังกินไม่ได้นะโตเวลาเก็บยังอยู่ อย่างเงี้ยวางอีกสัก2-3 วันก็หวานเจี๊ยบ โอ้ตรงที่นี่สมัยเป็นเด็กก็ไปขึ้นมะปรางก็ยายนี่ลูกใหญ่ไหม
อืม
พูดจะหาว่าคุยเลยอะ ขึ้นมะปรางขายก็ยายมาก่อนเนี่ยตอนเป็นเด็กอะ ทำมาหมดแล้วพวกเนี้ยมาโถนี่โยม มือฉันนะเนี่ย บ้านๆไม่ฉีดยา ไม่รดน้ำไม่ใส่ปุ๋ยธรรมชาติ รีบเก็บไปหมอคุยมาก คนถ่ายมันจะด่าเอา ไม่กล้าด่า ครับ ปุ๊บ เขาจะถ้าเกิดเขาเอากระถึงอ่ะเขาจะหักกิ่งมันให้มันแตกเนี่ย โอ
อืม
เคไหม เห็นไหมเนี่ยลูกส้มๆแป๊ดๆเนี่ยกำลังหวาน นี่วันนั้นมานี่ที่ต่อยให้พ่อสิงห์ไปนี่ก็แทบจะหมดอ่ะนี่เนี่ย
อืม
ครึ่งโลได้นะโตเห็นไหมนะแล้วก็หนักนะ
อืมหนักเลย
แล้วลูกสวยด้วยนะไม่มีขี้กากไม่มีอะไรเลย
อืม
นี่ ให้โตถ่ายใต้ต้นขึ้นไปเนี่ย เฮ้โยม จัมโบ้ ไข่ไก่ บางไข่ไก่ สอยแม่คนตาบอด พ่อปลูกไว้ ไป
มีจะรอ มีจะรอ
ลุงบี้มา
เขาก็รอผมอยู่แล้วน่ะ เนี่ยผมไปสอยมะปรางที่บ้านมาให้เนี่ย เอาดูที่ใช่มะปรางไหม เนี่ยเอา
ใจ
พ่อเขาปลูกเอาไว้
โอ
แล้วลูกมันเต็ม้ต้นเลยนะแล้วดูลูกเอาจับ
อือหือ
สวยนะ สวยใจตอนนี้ก็สวย
ผมก็เลยสอยมะปรางที่พ่อปลูกเอามาให้
โอ้เนาะ
โอ้ โห
เพราะว่าผมอยู่คนเดียวมันสอยลำบากไอ้โตมันจะกลับวันนี้ไงผมก็เลยรีบกลับไปสอยให้เนี่ย
อืม
ตอนที่ผมโทรมานะผมจะสอยมะปราง
ค่ะ
ผมบอกให้รอผมก่อนได้ไง
โอ้โถตังค์ติดแล้วแล้ว
เนี่ยมะปรางพ่อเขาปลูกแล้วไม่ได้ใส่ยาไม่ได้รดน้ำแล้วได้ลูกขนาดนี้แล้วไม่มีแผล
อือหื อ ข้าว
นี่ขายโลเท่าไหร่เนี่ย
ไม่ได้ขาย สอยมาให้กิน
หาเรื่องเลยนะหาเรื่องเลย ใช
ฝึกงานแล้วพี่โฟโต้ไปฝึกงานเหรอ
่
ครับ
ต่อจะไปรถไฟห้าม
นั่นไปรถไฟ5 โมงเนี่ย
อืม
นี่แหละพ่อเขาปลูกเขาไว้เนี่ยไอ้มะยงชิดแต่ลูกมันจะไม่เท่ากันหรอกบางลูกก็ใหญ่
9 โมง ใช่มันลูกก็เล็กก็ใหญ่ต้นเดียวหรือหลายต้น
อยาก
มีอยู่3-4 ต้นนี้
อยู่ที่บ้าน
อืม
บ้านหลังบ้านตรงประคำเลยวัดนะ
ดงประคำมันนะ
อืม
ที่ไปบวชพระนะ
น่า
บวชพระ ตอนนั้นเป็นหลวงพี่นี่เป็นอาจารย์แหละ เทศเป็นธรรมดาเนี่ย
ไม่ธรรมดาเลยไงน่ะ
ไม่ธรรมดา
ว่าโทรไม่รับก็นึกว่าไปแล้ว
โอ้หลับ
ไม่
ไปแล้วเขาหลับแล้วเขาก็หลับ
ได้ไปไม่ได้ไป
อ๋อ
ต่อ
ตื่นมาก็รับเลยนะ
ใหญ่ไหมน่ะ
ใหญ่ใหญ่
อือหือ
สวยลูกสวยดี ลูกเล็กว่า
ถ้าตอกแตกถ้าตอกก็แตกก็แสดงว่าไข่
ใช่ใช่ใช่
ใช่ป่ะ
ฟางไข่ไก่
ลูกนี้เน่าเลยลูกนี้เน่า มะพร้าวกินไปเลยเนี่ยมะพร้าวอ่ะเอาแล้วนะ
ไม่ได้กินเลยไม่รู้ใครเอาไปอ่ะน่ะ
เป็นเรื่องเลยนะ
เดี๋ยวจะรอกินน้ำอะไรเดียว
เนี่ยกินได้เลย
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
จานเนื้อไม่กิน
น้ำ
เห็น
แล้ว
มะพร้าวใช่ไหม
ขึ้นหมด
แล้วไปกี่โมงอ่ะ
ก็เดี๋ยวจะไปขึ้นรถส่งขึ้นรถไฟแล้วเนี่ย
ครับโอ้โห
อืม
หลังแนวคืนไหมเนี่ย
ไม่เอาอะ
แต่หาเรื่องเยอะ
มะปรางมีอยู่หน่อยเดียวนะข้างล่างกระดาษ